พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย <coughs> ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน และตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันได้พระราชทานปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สิบแปดล้านเจ็ดแสน หกหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบสตางค์ ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไทยราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติติการเทิน วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์บนหอฉันแห่งนี้โดยเสด็จพระราชกุศลสี่คณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือนายประดิษฐ์เชิดชูงามพร้อมด้วยครอบครัว วันนี้มาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร สองพัน บาท คณะที่สองมูลนิธิโพธิวนาโดยดรแม่ชีณัฐยวันเปรมสกุลประธานมูลนิธิโพธิวนาและคณะศิษยานุศิษย์ บริจาค หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดเดือนสิงหาคม คณะที่หกคุณวีรยุทธ์วานิกมลนันท์คุณสายฝนเหลาสะอาดคุณเบญจวรรณพรหมดีสารคุณคณิษฐาทองโปร่ง คุณดีกาคุณชิดชัยไขแสงสังบริจาค หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดเดือนสิงหาคม คณะที่สี่คุณแม่ผ่องศรีนางพัฒนศรีนางสาวโชติสาชัยยันบูรณ์พลเรือตรีหญิงสุชาวดีจาตุวัฒน์และพระสิริชัยพัตโก บริจาค หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดเดือนสิงหาคม Today, apart from the loving kindness and compassion of King Rama the Tenth, we have four groups of the supporters as follows. The first one, Mister Pradit Cherdchungam, along with his family, donate two thousand baht. The second group, Potiwana Foundation, led by Doctor Mechi Natiyawan Premtakun, President of this foundation, and her followers, donate fifteen thousand baht throughout the month of August. The second group คุณวีรยุทธ์วานิกมลนันท์คุณสายฝนเหลาศาสตร์คุณเบญจวรรณพรหมดีสารคุณคณิษฐาทองโปรงคุณดีกาคุณชิดชัยไขแสงสัง donate six thousand nine hundred ninety-nine baht throughout the month of August. Uh, to dedicate the money to uh, the um, Kanet and uh, individual uh, uh, Tevatas. The first group คุณแม่ผ่องศรีมีสิทธิพัฒนาศรีมิตรโชติสาชยันบุญเรียแอดมิเราสุชาวดีจาตุวัฒน์แอนประสิริชัยพัตโก donate twelve thousand baht throughout the month of August. From now we are ready concentrate our mind to give the blessing to them all in Pali language together. เดี๋ยวรับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีนะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลก่อนแล้วก็ตั้งจิตปรารถนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองเย็นเป็นสุขสืบต่อไปพระสงฆ์จะให้พรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริ ปุราปริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะตามณิโชติระโสยะตา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา